กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง เขาตัวเขียวเขาขายลูก เขาขายทุกอย่างสักกระเบือยันเรือรบ และเขาก็มีตัวตนอันแสนพิศวง เขาก็คือ แม่กบจีน
โอ้ยขัดตูดแท้ว่าเอ้ยจะมาดมซะหน่อยอ้าวมีคนอยู่หายละเขิน เขิน
แงมดูนะนะลบความจำตัวเองตัวนี้เลย ขายลูกหมดแล้วกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยไอ้กบแม่ว่าไงครับ เฮ้ยเอ็งอยู่เฉยๆดิขอดูหน่อยหน้าตาเป็นไงวะไอ้มีแต่ลูกกระเดือกไม่มีตาเออลูกกระเดือกจริงเฮ้ยกบจริงในเมื่อกบเจอกบก็ต้องประชันความแข็งแกร่งกูยกล้อโชว์นี่เป็นไงมาทำได้เปล่าโอ้ยกูทำได้ดินี่กูทำนี่ไปอะมหัศจรรย์กบยกล้อเฮ้ยมันเขี้ยวนี่เฮ้ยนี่นะโอ้ยมือกู ไอ้มือกูโอ้ยมือกูนี่ตบแม่งเลยตบแม่งเลยกูซื้อมาทำอะไรก็ได้กูซื้อแล้วกูทำอะไรก็ได้กูซื้อแล้ว กูอยากต่อยมังแต่กูทำอะไรไม่ได้หวัดดีพ่อกบสุดหล่อเฮ้ยใครเรียกสุดหล่อ สวยแล้วก็สวยแล้วไม่ทราบมีแฟนยังก็สวยมีแล้วค่ะโอ้ยสัตว์ไปละ ห้องน้ำไปทางไหนห้องน้ำไอ้มีห้องน้ำป้าห้องน้ำห้องน้ำเฮ้ยกบ แป๊บนึงเดี๋ยวห้องน้ำกันร้านนี้มีห้องน้ำไหมเนี่ย ตดจะลาดและกบจะกลายเป็นศพตดแตก โอ้ยลุงลุงเต้นอะไรกันเต้นด้วยเชิบเชิบเชิบโยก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 โอ้ยสะโพกมันดีจังเลยโอ้ยเนื้อน่าจะนุ่มพุงก็ย้อยหน้าผัดกะเพรา อะไรนะลุงช่วยช่วยอุลตร้าแมนดูดปากอุลตร้าแมนดูดปาก หายใจไม่ออกไอ้เหี้ยกลิ่นปากมึงเหม็นมากอุลตร้าแมนไอ้สัตว์เลยมึงกลับดาวไปแปรงฟันเลยนะออกไปจากหน้าร้านกูไอ้กบเวรมึงออกไปไอ้ชิบหายกูมาขายกบไปออกไปไอ้จมูกแครอทแทงแม่งเลยนี่นะเหยียบตีนแม่งเลยเวรนี่มึงอะไรไอ้ตัวนี้กูขายอยู่แต่ก่อนแล้วกูจะขายตัวนี้ทำไมอ่ะเอออย่าตีกันเฮ้ยอย่าตีหน้าร้านกูเออจมูกกูแม่งเอ้ยไล่กูไปก็ได้ กูเจอมึงแล้วไอ้เด็กเหี้ยกูจะขายตรงนี้โอ้โหจะขายกูมาก่อนอย่าผลักหัวกูดิอากาศดีๆอย่างนี้ก็ออกกำลังกายสักหน่อยยามเช้าฟิตเปรี้ยฟิตเปรี้ยไอ้เปรี้ยสิไข่ไข่กรอบไอ้ออกลูกไม่ได้แล้วไม่มีลูกขายแล้วก็เออ เฮ้ยไม่มีลูกค้าเลยเฮ้ยช่วงวาเลนไทน์แบบนี้เอ้ยสวัสดีครับกบย้อมเสียงครับสวัสดีค่ะตะเบะตะเบะ เอากบไหมมาเอากบไหมไม่ซื้อครับไม่มีตังค์ไอ้พวกเฮียถอดแม่งเลยแย่งซีนกูเนียนเปล่าครับไม่มีอะไรผมนอนอยู่ผมดูดาวอยู่ เว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแกล้งผมมาแม่เดี๋ยวมันแกล้งผมอะแกล้งลูกเหรอลูก เดี๋ยวแม่ใส่ให้ลูก
มึงโตเป็นควายแม่ใส่กางเกงให้อีกแม่มึงไม่ใส่กางเกงเลยอะไรวะเนี่ย
หยุดนะเว้ยถ้าไอ้กบวิ่งหนีมันเห็นบ่อยจริงเลยนะครับผมนะไม่รู้มันกลัวอะไรก็ไม่รู้เออผมไม่ได้ขโมยกางเกงในจริงครับพี่อย่าทำผม
就是玩。
เฮ้ยปั๊มมันจะไม่ขายไม่ทันเอาไอ้เด็กเอาไอ้เวน จะไปไหนไอ้เด็กไอ้เด็กจะไปไหนพวกยิงทุกวันอยู่กู ตามแม่มาลูกมึงเป็นคนเดียวที่รอดจนโตมาได้นะลูกนะเร็วเร็วเร็วก่อนจะโดนขายเหมือนเพื่อนมึงอะไรจะเอาอะไรอ่ะหนูอยากได้ตุ๊กตาหมา มึงมีกบแล้วลูกผมไม่อยากได้กบก็กูเป็นกบอยู่แล้วอะแม่กูอยากได้ตุ๊กตาหมา ออกไปลิงเวนเอาลิงเวนลิงเวนขอโทษโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดมไข่แล้วนะ ในที่สุดในที่สุดก็เจอแล้วห้องน้ำ เหนื่อยเหนื่อยแล้วเกิน กบจะขาดใจกบจะกลายเป็นใบไม้อยู่แล้วยี่จะล่วง ถึงก็ที ปรีแล้วตูดกบเอามีคนเขาอีกจิบหายไอ้กบนี่ตัวเมียแน่นอนดูสภาพมาดิ
เออผู้น้ำลายไหล
เขาเป็นแต่เชิดสิงโตอันนี้เชิดกบ
มันหามดกดิกมันหามดกดิกดุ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 กดิกอะจุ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 โอ้โหเจิบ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 
เอ้าตามหาลูกอยู่แล้วไม่บอกไม่บอกแต่แรกเห็นเดินไปเดินมาอ่ะเจอละเออตอนแรกก็บวมๆอยู่กินน้อยมั้งไม่รู้ผอมเชียว แม่งชอบมาขายหน้าลงหน้าร้านกูใช่กระทืบแม่งเลยเชียว ไอ้ไปไปลูกเกอไปลูกเกอ ไอ้ไปลูกเกอวิสาวมาไทยรู้ปะแอคซะหน่อยเงี้ยเงี้ย ป่าป่าจ้าไม่มีอะไรแอคแอคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอดีอ้วนไปนิดนึงมันมันเลื่อนแบบเลื่อนพุงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจับมือขอบคุณครับ ร้านจัดโปรอยากกินแต่แม่งเป็นกบผัดโอ้ยเดี๋ยวคนเห็นเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นกบมีอันจะกินเดี๋ยวเขาไม่ซื้อกบเราอีกซ่อนก่อนลูกเข้าไปเข้าไปลูกแล้ว มหาเศรษฐีกบอบอบเขาเรียกว่ากบขึ้นวอเข้ารถ ติดโอ๊ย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 ดาวรถไม่ดูไซส์เลยกูโอ๊ยขับอะไรไอ้ โอ๊ยโอ๊ยก็ติดติดหัวติดหัวเออเออ
เข้าได้เข้าได้เข้าได้อยู่เข้าได้เออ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 กูนอนลงไปได้เลยไหมกูหลับไปเลยไหมเออ
โอเคพี่ถึงแล้วพี่เอ้าปิดประตูไม่ได้พี่พี่ช่วยหน่อยพี่เออขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ย ปิดปิดให้ด้วยเออโอเคขอบคุณครับขอบคุณโอ้ยบี แม่งเอ้ยไปไปเลยไปเลยเฮียเขิน เฮ้ยอ้วนขอดูหน้าจริงกันหน่อยดิโอเค อ๋อโอ้โหตกหลุมรักกบเขาจะว่าแปลกไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยทำอะไรอะบัตรสีหรือเปล่านะชักอะไรอยู่อะ
อ๋อชักกบครับชักกบดึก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 สวัสดีครับพี่ผมชักกบอยู่ ดึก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 เลยพี่ เตรียมขายคืนนี้ลูกกู
ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าชอบชอบพี่ชายจ๋าอยากให้มาอีกอยากให้ลงอีกพี่ฮาเกตเอ้ยฮาเกตแล้วลงอีกเอ้ย ดึกดึกดึก อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้ รอบที่แล้วแม่งแกล้งกูเอาให้ยับเลยเพื่อนบี้มันเลยบี้มันบี้
เอ้ยเจอกันด้วย แบนเป็นกล้วยปิ้งนะเพื่อนเออกูขอโทษกูขอโทษเดี๋ยวกูซื้อชามึงเลยเพื่อนโอ้ยโอ้ยอย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกูเออเออผสมพันธุ์